เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกับข้อ 30 กันเลย ข้อ 30 นะคะ ถามว่าข้อใดเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ในสาหร่าย choice 1เพคตินและคิวติน choice 2เซลลูโลสและคิวติน choice 3เพคตินและลิกนิน choice 4เซลลูโลสและเพคติน และ choice 5นะคะคิวตินและลิกนิน ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงผนังเซลล์ในสาหร่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เนี่ยก็อยากจะพาน้องๆนะคะไปดูว่า ในสิ่งมีชีวิตที่มีผนังเซลล์เนี่ยสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีผนังเซลล์ที่ประกอบขึ้นจากสารที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูโจทย์ข้อนี้เนอะ ผนังเซลล์หรือ cell wall นะคะ จะสามารถพบได้ในพวก โปรคาริโอต หรือว่าพวกที่เป็น แบคทีเรียด้วยนะคะ นอกจากพวกโปรคาริโอตแล้วผนังเซลล์นะคะยังสามารถพบได้ใน ฟังไจหรือว่าพวกเห็ดราด้วย แล้วก็แน่นอนว่า ผนังเซลล์นะคะก็จะพบได้ในพวกสาหร่าย แล้วก็พืชค่ะ เรามาดูผนังเซลล์ของโปรคาริโอตหรือว่าพวกแบคทีเรียกันก่อน สำหรับแบคทีเรียนะคะผนังเซลล์ของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วย สารที่ชื่อว่า เปปทิโดไกลแคนค่ะ ส่วนผนังเซลล์ของฟังไจหรือพวกเห็ดรานะคะ จะประกอบไปด้วยสารประเภทไคติน และสำหรับผนังเซลล์ของสาหร่ายและพืชนะคะจะประกอบไปด้วย เซลลูโลสค่ะ เซลลูโลสเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบหลักแต่จริงๆแล้วนะคะเราก็ยังสามารถพบ สารชนิดอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบของ cell wall ในสาหร่ายและพืชได้ด้วยอย่างเช่น อาจจะพบ เฮมิเซลลูโลส พบเพคติน เป็นองค์ประกอบได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นสารต่างๆนะคะที่เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ในสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับไปดูโจทย์กันแล้วเนอะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่าข้อใดเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ในสาหร่ายซึ่งเราก็เขียนไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ พวกสาหร่ายและพืชเนี่ยผนังเซลล์จะประกอบไปด้วยเซลลูโลสเฮมิเซลลูโลสและเพคติน ซึ่ง มันก็จะตรงกับ choice ในข้อ 4 นะคะประกอบด้วยเซลลูโลสและเพคตินนั่นเอง สำหรับข้อ 30 นะคะก็เลยตอบ choice ข้อ 4 แต่ว่ามันมีสารที่น่าสนใจอยู่ใน choice ด้วยนั่นก็คือคิวตินค่ะ คิวตินเนี่ยจะเป็น สารที่เคลือบอยู่บนใบไม้ที่ทำให้เห็นว่าใบไม้มันมีความเป็นมันวาวอ่ะเพราะว่ามันมีสารประเภทคิวตินเนี่ยเคลือบอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็น สารประเภทคิวตินนะคะก็เป็นความรู้ที่พี่เพิ่มเติมให้ในข้อ 30 เนอะก็ขอจบข้อ 30 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ